สวัสดีครับ วันนี้ผม Bankruptcy จะพาไปดู 10 อันดับบุคคลที่รวยที่สุดในโลกประจำปี 2022 แหล่งอ้างอิงวันนี้จากนิตยสารอันโด่งดัง นิตยสาร Forbes ที่จัดอันดับคนรวยเป็นประจำทุกปี มาดูกันดีกว่าว่าปีนี้มีใครอันดับขึ้นหรือร่วงจากปีที่แล้วกันบ้าง หากพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ อันดับที่ 10 มูเกส อาบานี ชายอายุ 64 ปีจากอินเดีย อันดับคงที่เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว มูเกส อาบานีมีรายได้มหาศาลจากบริษัท Reliance Industries ที่ก่อตั้งในปี 1966 โดยพ่อของเขา ดีรูไบ อาบานี ปัจจุบันบริษัท Reliance Industries ลงทุนในอุตสาหกรรมหลายอุตสาหกรรม เช่น อุตสาหกรรมปิโตรเคมี น้ำมันและแก๊สธรรมชาติ พลังงานสะอาด รวมไปถึงธุรกิจขายปลีก และธุรกิจโทรคมนาคม ที่ปัจจุบันมีผู้ใช้งานกว่า 420 ล้านคน และสามารถใช้ 5G ได้แล้ว ทั้งหมดนี้ทำให้มูเกส อาบานีมีทรัพย์สินรวมทั้งหมด 90,000 กับอีก 700 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 3,385,000 ล้านบาท อันดับที่ 9 สตีฟ บัลเมอร์ ชายอายุ 66 ปีจากสหรัฐอเมริกา ขยับขึ้นมาจากปีที่แล้วที่อยู่อันดับที่ 14 ชายผู้ซึ่งสมัครงานเป็นคนที่ 30 กับ Microsoft ในปี 1980 หลังจาก drop การเรียน MBA จาก Stanford และได้ก้าวมาเป็น CEO ของ Microsoft ในช่วงปี 2000 ถึง 2014 หลังจากออกจาก Microsoft ได้ก็ได้ซื้อทีมบาสเกตบอล NBA อย่าง Los Angeles Clippers ด้วยมูลค่ากว่า 2,000 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยปัจจุบัน สตีฟ บัลเมอร์ มีทรัพย์สินรวมทั้งหมด 91,400 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 3,411,000 ล้านบาท อันดับที่ 8 แลรี่ อิลิสัน ชายอายุ 77 ปีจากสหรัฐอเมริกา ตกอันดับจากปีที่แล้วที่อยู่อันดับที่ 7 ผู้ซึ่งร่วมก่อตั้งบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ดูแลด้านการจัดการฐานข้อมูลขนาดใหญ่อย่าง Oracle ซึ่ง Oracle ก็เติบโตมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน แต่เขาก็ได้ก้าวลงจากตำแหน่งต่างๆในบริษัท Oracle เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตาม แลรี่ อิลิสัน ก็ได้มานั่งในบอร์ดบริหารของ Tesla ตั้งแต่เดือนธันวาคม 2018 ถึงสิงหาคม 2022 และยังถือหุ้นกว่า 15 ล้านเหรียญสหรัฐในส่วนของบริษัทผลิตยานยนต์ไฟฟ้า โดย แลรี่ อิลิสัน มีทรัพย์สินรวมทั้งหมด 100,000 กับอีก 6,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 3,955,000 ล้านบาท อันดับที่ 7 เซอร์กี้ บริน ชายอายุ 48 ปีจากสหรัฐอเมริกา ขยับขึ้นมาจากปีที่แล้วที่อยู่อันดับที่ 9 ชายผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Google ในปี 1998 อย่างไรก็ตาม เซอร์กี้ บริน ได้ออกจากตำแหน่ง CEO ของ Google ในปี 2001 เนื่องจากนักลงทุนได้กดดันให้หา CEO มืออาชีพมาบริหารงานแทน แต่ก็ยังคงหุ้นส่วนของ Google อยู่พอสมควร และปัจจุบันได้ลงทุนเกี่ยวกับบริษัทไฮเทคที่ศึกษาเกี่ยวกับยานอวกาศ และนั่นทำให้เซอร์กี้ บริน มีทรัพย์สินรวมทั้งหมด 100,000 กับอีก 7,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 3,993,000 ล้านบาท อันดับที่ 6 Larry Page ชายอายุ 49 ปีจากสหรัฐอเมริกา ขยับขึ้นมาจากปีที่แล้วที่อยู่อันดับที่ 8 ชายผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Google กับเซอร์เกย์ บรินในปี 1998 และได้ออกจากตำแหน่ง CEO ของ Google ในปี 2001 เช่นเดียวกับเซอร์เกย์ บริน แต่ก็ได้ก้าวไปเป็น CEO ของบริษัทลูกของ Google อย่าง Alphabet ที่เป็นบริษัทที่ทำหน้าที่เก็บตัวหนังสือในภาษาต่างๆ และจัดลำดับเพื่อถ่ายทอดออกมาเป็น Google Search Engine จนกระทั่งในปี 2019 ก็ได้ลาออกจากตำแหน่ง และก็ยังคงเป็นประธานบอร์ดบริหารและผู้ถือหุ้นหลักอยู่ นอกจากนี้ Larry Page ยังได้ลงทุนกับบริษัทสำรวจอวกาศอย่าง Planetary Resources และบริษัทสตาร์ทอัพอย่าง Kitty Hawk ที่ทำการวิจัยและพยายามสร้างรถยนต์ให้บินได้ โดยปัจจุบัน Larry Page มีทรัพย์สินรวมทั้งหมด 111,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ 4,142,000 ล้านบาท อันดับที่ 5 Warren Buffett ชายอายุ 91 ปีจากสหรัฐอเมริกา ขยับขึ้นมาจากปีที่แล้วที่อยู่อันดับที่ 6 ชายผู้ถูกขนานนามว่าเป็นเทพพยากรณ์แห่งโอมาฮา เป็นผู้มีสภาวะอารมณ์ที่หนักแน่นและเข้มแข็งเป็นอย่างมาก เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในด้านการลงทุนมากที่สุดคนหนึ่งของโลก วอร์เรน บัฟเฟตต์เป็นเจ้าของ Berkshire Hathaway ซึ่งเป็นบริษัทที่ถือกิจการหลายธุรกิจ เช่น ประกัน ร้านอาหาร หรือแม้กระทั่งบริษัทผลิตแบตเตอรี่ เขาให้สัญญาว่าจะบริจาคเงินกว่า 99% ของทรัพย์สินทั้งหมด โดยปัจจุบันก็ได้บริจาคไปแล้วกว่า 49,000 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ยังเหลือให้บริจาคอีกเยอะ เพราะว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์มีทรัพย์สินรวมทั้งหมด 118,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 4,403,000 ล้านบาท อันดับที่ 4 บิล เกต ชายอายุ 66 ปีจากสหรัฐอเมริกา โดยอันดับไม่ขยับจากปีที่แล้ว ผู้ซึ่งก่อตั้งบริษัท Microsoft ร่วมกับ Paul Allen ในปี 1975 และก็ได้ก้าวออกมาจากบริษัท Microsoft ในปี 2020 ซึ่งเหลือการครอบครองหุ้นส่วนประมาณ 1.3% เท่านั้น อย่างไรก็ตาม บิล เกตได้ลงทุนในบริษัทยักษ์ใหญ่หลายบริษัทอาทิเช่น Republic Service และ Deere and Company ที่ถือได้ว่าเป็นเจ้าของอุตสาหกรรมการเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา แต่ปัจจุบันบิล เกตนั้นเป็นนักบุญ เพราะได้บริจาคเงินหลายพันล้านเหรียญให้กับกองทุนช่วยเหลือสังคมต่างๆ แต่ถึงจะบริจาคไปมากมายเพียงใดก็ตาม ก็ยังเหลือเงินให้ใช้เยอะอยู่ดี ซึ่งปัจจุบันบิล เกตมีทรัพย์สินรวมทั้งหมด 129,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 4,814,000 ล้านบาท อันดับที่ 3 เบอร์นาร์ด อาร์โน ชายอายุ 73 ปีจากฝรั่งเศสที่เป็นประธานบริหารและ CEO ของบริษัท LVMH Moet Hennessy Louis Vuitton ซึ่งเป็นบริษัทแฟชั่นและแบรนด์เครื่องสำอางชั้นนำ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Louis Vuitton และ Sephora ก่อนหน้านี้พ่อของเขาได้ทำงานเกี่ยวกับบริษัทก่อสร้าง ซึ่งตัวเบอร์นาร์ด อาร์โนได้สานต่อกิจการและเริ่มเก็บเงินเพื่อซื้อ Christian Dior ในปี 1985 ด้วยเงินจำนวน 15 ล้านเหรียญสหรัฐ และได้ก่อตั้งบริษัท LVMH ในปี 1987 หลังจากนั้นเขาก็เริ่มทำเงินได้เรื่อยๆ โดยในปี 2019 ก็ได้ใช้เงินจำนวน 3,200 ล้านเหรียญสหรัฐในการเข้าซื้อกิจการหรู โรงแรมทั้งหมด 46 โรงแรม รถไฟส่วนตัวและเรือสำราญ จนกระทั่งในปี 2021 ก็ได้บริษัทอัญมณียักษ์ใหญ่ของอเมริกาอย่าง Tiffany & Co ในราคา 15,000 ล้านเหรียญสหรัฐ เชื่อได้ว่าเป็นการเข้าซื้อกิจการบริษัทหรูที่แพงที่สุดในโลก ทั้งหมดนี้ทำให้เบอร์นาร์ด แอนโนลต์มีทรัพย์สินรวมทั้งหมด 158,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 5,896,000 ล้านบาท อันดับที่ 2 เจฟ เบโซส ชายอายุ 58 ปีจากสหรัฐอเมริกา ตกมาจากปีที่แล้วที่ครอบครองอันดับ 1 เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่อย่าง Amazon ตั้งแต่ปี 1994 ปัจจุบันลดบทบาทตัวเองจาก CEO มาเป็นประธานบอร์ดบริหาร โดยปัจจุบันถือหุ้นเพียงแค่ 10% เท่านั้น และยังเป็นเจ้าของกิจการข่าวสารและหนังสือพิมพ์อย่าง The Washington Post และบริษัทอากาศยานที่สร้างจรวดขึ้นบนอวกาศอย่าง Blue Origin ปัจจุบันเจฟ เบซอสนั้นมีทรัพย์สินรวมทั้งหมด 171,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 6,381,000 ล้านบาท อันดับที่ 1 อีลอน มัสก์ ชายอายุ 50 จากสหรัฐอเมริกาคนนี้ขยับขึ้นมาจากปีที่แล้วที่อยู่อันดับที่ 2 แซงหน้าเจฟ เบซอส ปัจจุบันอีลอน มัสก์ก่อตั้งบริษัท 6 บริษัทด้วยกัน อาทิเช่น Tesla บริษัทยานยนต์ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่ที่อีลอนได้ครอบครองหุ้นกว่า 25%หรือจะเป็น SpaceX บริษัทที่เกี่ยวข้องกับอวกาศเช่นจรวดดาวเทียมที่ก่อตั้งในปี 2002 ซึ่งมีมูลค่ากว่า 100,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หลังจากได้รับเงินทุนในเดือนพฤษภาคม 2022 อีกทั้งยังมีบริษัท Boring Company ถ้าแปลเป็นไทยคือบริษัทน่าเบื่อจำกัดที่เป็นบริษัทก่อสร้างพวกโครงสร้างพื้นฐานหรืออุโมงค์ในสหรัฐอเมริกา ที่มีจุดประสงค์เพื่อสร้างโครงข่ายถนนใต้ดินระยะยาวเพื่อหลีกเลี่ยงรถติด หรืออีกโปรเจกต์ที่น่าจะคุ้นหูกันอย่าง Hyperloop รถไฟความเร็วสูงใต้ดินที่มีการเคลมกันว่ามีการเดินทางรวดเร็วกว่าเครื่องบิน และล่าสุดบริษัท Twitter ที่เพิ่งปิดดีลได้ไม่นาน พร้อมกับจะสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้กับ Twitter ทั้งหมดนี้ทำให้อีลอน มัสก์มีทรัพย์สินรวมทั้งหมด 219,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 8,172,000 ล้านบาทถ้วน นอกจากนี้ยังมีคนอื่นที่น่าสนใจ เช่น มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก อันดับที่ 15 ตกจากอันดับ 3 เมื่อปีที่แล้ว ถือว่าร่วงมาเยอะพอสมควร ปัจจุบันมีทรัพย์สินรวมทั้งหมด 67,300 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ 2,511,000 ล้านบาท ฉางเปงเฉา อันดับที่ 19 เจ้าของ Exchange Cryptocurrency ที่ใหญ่ที่สุดอย่าง Binance ที่มีทรัพย์สินรวมทั้งหมด 65,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 2,425,000 ล้านบาท แจ็ค หม่า อันดับที่ 67 ผู้ก่อตั้ง Alibaba ปัจจุบันมีทรัพย์สินรวมทั้งหมด 22,800 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ 850,000 ล้านบาท ในส่วนของคนไทยคนแรกนั้นติดอันดับที่ 137 จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากไว้ต่อกันในคลิปถัดไปนะครับ คลิปถัดไปจะเป็น 10 อันดับคนไทยที่รวยที่สุดในโลกจากนิตยสาร Forbes ปี 2022 จะเป็นใครกันบ้างโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Bankruptcy ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ